ช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้ครับก่อนจะคุยกันต่อในสัปดาห์หน้านะครับฉลองพระชันษา100 ปีสมเด็จพระสังฆราชมีหนังสือหลายเล่มแล้วก็มีถ้าใครโชคดีอาจจะได้ฟังท่านเทศนะฮะแต่ก็เราไม่มีโอกาสนั้นแต่ คุณผู้ชมคงจะสงสัยว่าจะไปหาอ่านได้ที่ไหนมีตรงไหนยังไงบ้างที่พระอาจารย์ยกตัวอย่างมา หลายเรื่องน่าสนใจเหลือเกินหรือว่าจะไปสอนลูกสอนหลานหรือแม้กระทั่งวัยรุ่นที่มีปัญหาช่องว่างระหว่างอายุกับคนในครอบครัวอะไรแบบนี้จะหาได้ที่ไหนไงบ้างครับพระอาจารย์
ก็ในช่วง100 ปี เจ้าพระคุณสมเด็จสังฆราชเนี่ยพระชันษา100
ครับ
ปี ก็มีแผนการหรือโครงการว่าจะพยายามที่จะสร้างหรือว่าพยายามที่จะอนุรักษ์ตำรา ที่ทรงพระนิพนธ์ไว้ตั้งแต่เป็นสามเณร จนเป็นพระธรรมดาพระเจริญจนมาเป็นพระมหาเจริญ
ครับ
จนมาเป็นพระสมณศักดิ์จนถึงสมเด็จสังฆราชนี่มากมาย
ฮะ ตั้งแต่เล่มแรกเลยตั้งแต่อายุ14 บวชเณรนั้น
เล่มแรกเลย ก็จะเอามาเป็นใน masterpiece ทั้งหมดเนี่ย
อ๋อ
ตอนนี้อาตมารวบรวม ได้เนี่ยถ้าเอามาเป็นจัดเป็นหมวดหมู่รวบรวมแล้ว
ครับ
เล่มหนึ่งประมาณ 250-300 หน้าตอนนี้ถึง30 เล่ม
โอ
โอ้โห้
คลังปัญญา โอ้ยคลังปัญญาเนี่ยแหละคลังสมอง
อันนี้ก็คือมีอยู่ข้างหน้าแล้วแต่ยังไม่ได้หาอีกส่วนหนึ่งมันน่าจะได้อีกประมาณสักเนี่ย
ฮะ
3-4 เล่มเพิ่มเติมอีกแต่ว่าอันนี้ก็คือตอนนี้
ละ
ได้ตั้งไว้แล้วแล้วก็ที่มีโปรเจกต์ว่าจะก็โดยการทุนที่
ครับ
ภาษีของประชาชนทุกท่านเนี่ย
ครับ
ที่ก็คือรัฐบาล ก็ได้จัดสรรงบประมาณเพื่อที่จะนำเอามาพิมพ์มาเป็น master work เป็น complete work ของเจ้าคุณสังฆราช
ครับ
ก็คงจะเป็นที่ปรากฏใน ปีนี้
ครับ
แต่ว่าบางส่วนก็เราสามารถจะหาได้ในตามร้านหนังสือทั่วๆไปหรือว่าแม้กระทั่งสำหรับท่านที่ชื่นชอบในการที่จะฟังก็พระสุรเสียงของพระองค์เองที่ทรงเทศก็มีอยู่เยอะ
ครับ ครับ
เพราะว่าวิธีการที่ทรงที่หนังสือพระนิพนธ์มากมายนั้นก็คือพระองค์ก็จะสอน ปกติพระองค์สอนพระใหม่ด้วยพระองค์เอง
อืม
สอนลูกศิษย์ด้วยพระองค์เอง
ครับ
เจ้าค่ะ
ทุกวัน พอบ่ายโมงในช่วงเข้าพรรษา
อืม เจ้าค่ะ
อืม
แล้วก็ทรงสอนอบรมสมาธิด้วยพระองค์เองเหมือนกันวันพระกับหลังวันพระตอนทุ่มหนึ่งเพราะนั้นแต่ละตอนเนี่ยที่มันอัดเทปออกมานั่น
อ๋อ ครับ
พระองค์ก็จะมีอัจฉริยภาพอยู่อันหนึ่งก็คือ ปกติพระองค์ก็จะไปสอนก็แบบเนี่ยหลับตาหรือว่าลืมตาเป็นครั้งๆสอนทรงรับสั่งช้าๆ แต่ว่า แต่ละชั่วโมงนั้นน่ะหรือว่าในแต่ละ พรรษานั้นน่ะพระองค์มีเป้าหมายชัดเจนว่าต้องการให้จบเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นแต่ละปีของพระองค์จะออกมาเป็นผลงานเป็นชิ้นๆแต่อย่างที่บอกก็คือพระองค์เวลาสอนเนี่ยไม่ต้องมีหนังสือต้องมาถือหนังสือหรือดูอะไรต่ออะไรเงี้ยพระองค์ก็จะสามารถที่จะตั้งเป้าไว้แล้วพรรษานี้ทรงสอนอะไร
อืม ครับ
แต่ในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันที่ทรงสอนนั้นน่ะสามารถที่จะโยงเรื่องจากตั้งแต่ต้นไปจนถึงจบในพรรษา
อืม
วันออกพรรษาเสร็จพระองค์ก็จะจบตำราเล่มนั้นเลย
พอดีอ๋อ
แต่ว่าตำราเล่มนั้นก็คือออกมาจากอะไรออกมาจากกลั่นจากพระทัยเพราะว่าทรงโยงได้หมด
ครับ
อย่างเรื่องหนึ่งที่อีกตัวอย่างอันหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเรื่องที่เรียกว่าจิตตนคร
ครับ
ซึ่ง ในพระไตรปิฎกนี้มันมีอยู่แค่เขียนไว้ว่า มีอยู่ที่หนึ่งในพระสูตรหนึ่ง เขียนไว้ว่าความจริงจิตของเรามันก็ไม่ต่างอะไรจากนครท่านใช้คำว่าจิตตนครแต่ว่าไม่ได้มีอะไรมากมายกว่านั้นแต่เจ้าคุณสมเด็จสังฆราชทรงดึงเอาคำนี้ แล้วก็ทรงเอามาสร้างเป็นบทละคร
อืม
ทรงเป็นพระนิพนธ์เชิงนิยายอันนี้
ฮะ
เชิงนิยายทรงเอาเป็นสองนิยายแล้วก็พยายามที่จะสร้าง
แล้ว
ออกมาเป็นว่าเมืองทั้งเมืองเนี่ยเหมือนก็คือจิต ในเมืองนี้มีประตูเข้าออกเมืองอยู่6ประตูก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ และก็เวลาเนี่ยแต่ละคนที่เข้ามาทางตาประตูทางตาเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรขึ้นแต่ว่ากระบวนการที่ทรงอธิบายเหตุการณ์ต่างๆในเมืองที่เกิดขึ้นนั้นก็คือทรงเอาธรรมะทั้งหมดที่เราคุ้นๆหรือว่าไม่คุ้นในเนี่ยแม้ว่าจะเป็นอภิธรรมที่มันยากเย็นทั้งหลายแหละข้อธรรมะเหล่านั้นนะทรงเอามาเป็นตัวละครหมดเลย
อืม
อืม
นายโลภนายโกรธนายหลง
ครับ
เจ้าค่ะอืม
แล้วก็เนี่ยพวกนี้ตัวชั่วร้ายว่ามีสมุนเนี่ย
อ่า
ค่ะ
นายโลภนี่มีสมุนเป็นหมื่นเป็นแสนทรงมีตัวละครออกมาเป็นหมดเลยว่าเนี่ยใครเป็นหัวหน้ากองของคนนั้นคนนั้นเนี่ยมีตัวละครหมดเลย
ครับ อ่า
เอามาเป็นตัวละครก็คือเรื่องของธรรมะทั้งหมดเลย
ครับ
ก็คือ 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยสามารถจะโยงเข้ามาให้เห็นว่านั่นก็คือตัวเรา นั่นก็คือการต่อสู้ที่ในระหว่างของความดีและความชั่วแต่ละวันตั้งแต่ตื่นเช้ามาจนถึงนอนจนถึงเข้าฝันอะไรก็แล้วแต่มันอยู่ในตัวเราเนี่ย
อืม ครับ
ก็แทนที่จะมองเห็นแค่ไอ้ลมหายใจของเรานั้นน่ะพระองค์อธิบายในเรื่องนี้ออกมาเห็นว่าโอ้โหมันวุ่นวายขนาดไหน เพราะฉะนั้นมันไม่มันชัดเจนที่ว่าการที่จะอยู่เป็นคนการที่จะเกิดมาเป็นคนนั้นมันไม่ง่ายเลย
อืม ครับ
และการที่จะแค่ดำรงลมหายใจของเรานี้จะให้แค่ให้มันเป็นปกติได้นี่มันไม่ง่ายเลย
ครับ
เพราะว่ามันเป็นการต่อสู้อยู่ข้างในระหว่างฝ่ายดีกับฝ่ายธรรมกับฝ่ายอธรรมอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม
และก็ทรงสามารถที่จะสร้างไอ้ตัวคล้ายๆกับว่า ไอ้ตัวอารมณ์ตรงนั้นในแง่ของอ่านตรงนั้นน่ะ
ครับ
โดยดึงธรรมะตรงนั้นมาไว้ที่ต่างๆที่ตรงนั้นที่เกี่ยวข้องยังไงยังไงยังไง
อืม
แทนที่จะเอาไปแยกเป็นกองๆนี่ทรงสามารถจะดึงออกมาได้ว่าเจอตรงนั้นแล้วก็เจอตัวธรรมะตัวไหนแต่ว่าแทนที่จะบอกว่าเป็นธรรมะพระองค์ก็ให้ชื่อเป็นนายนาง
อืม
เป็นตัวละครซะ
นางสาวก็ว่ากันไปแล้วก็เป็นตัวบุคคลเป็นบุคลาธิฐาน
ครับ ฮะ
แล้วก็สู้ไปสู้มาแต่เวลาเราอ่านแล้วเวลาเราตามแล้วก็เราก็จะตื่นเต้นกับมัน
อืม
แต่ในขณะเดียวกันไอ้ความตื่นเต้นนั้นอ่ะหลับตาหน่อยเดียวจะเห็นว่ามันตื่นเต้นอยู่ข้างในเป็นเรื่องจริงอยู่ข้างในตัวเราเอง
คือเรื่องของตัวเรา
นี่จิตตนคร
โหตรงนี้ลึกมากนะ
อืม เดี๋ยว
ตรงนี้ลึกมาก
ต้องไปหาอ่าน เล่มที่อยู่กับพี่ไก่ก็พี่ไก่บอกโอ้โหงามมาก
ไม่ต้อง งามเพราะว่าพระพุทธศาสนาสอนอะไร
ครับ ครับ
สอนอะไรแล้วก็ท่านก็บอกว่าสอนในเรื่องความจริงความดีความงาม
ครับ
ไม่ทราบว่าเวลาจะพอที่จะ ขยายความหรือไม่แต่พอฟังปุ๊บโอ้งามมาก
ครับ ครับ
งามเหลือเกินเพราะว่า
ความจริง
ความดีความงาม
ความดีความงาม
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของที่อาตมาพูดถึงตั้งแต่ครั้งแรกแล้วว่า เวลาทรงอธิบายหรือว่าทรงแสดงธรรมานั้นเป็นการกลั่นออกมาจากพระทัย
เจ้าค่ะ
เราจะเห็นได้ว่าไอ้ความดีความจริงความดีความงามนั้นมันก็เป็นคำพื้นๆธรรมดา
ครับ
แต่พระองค์สามารถที่จะใช้สามคำนี้เป็นคำอธิบายลักษณะพระพุทธศาสนาหรือว่าหัวใจของพระพุทธศาสนาคืออะไร
อืม
ปกติเราถามว่าพุทธใจพุทธศาสนาอะไรเรามักจะบอกว่าโอ้ทำความไหนอะไรสัพพปาปสกรณังนี่เดือนนี้มันก็จะถึง
อืม
กุศลสู
วันมาฆาแล้วเดือนนี้
กุศลสู
สัพพปวาสกรณังกุศลสุปสัมปดาสจิตตปริโยตปนังเอตังพุทธานาศาสนัง
เราเว้นจากบาปกุศลทั้งปวงทำกุศลให้ถึงพร้อม
เราบอกว่า ไม่ทำบาปทั้งปวงทำกุศลให้ถึงพร้อมทำจิตของตน
มีแค่สาม
ทำจิต
ให้
ไอ้สามหลังไม่พูด
ผ่องแผ้ว
เราก็ชอบพูดกันตรงนั้นนี่คือหัวใจพุทธศาสนาหรือว่าเราบอกว่าหัวใจพุทธศาสนาคืออริยสัจสี่
อืม
แล้วไปมาเราก็พูดแล้วก็ ฟังและมันดีแต่มันเข้าถึงไหมล่ะ
ครับ <laughs> ท่องได้
มันเข้าถึงไหมล่ะแต่พระองค์เจ้าพระคุณสมเด็จสังฆราชปรากฏว่าทรงอธิบายว่าความจริงพุทธศาสนา
<laughs> ฮะ
มันก็คือแท้ๆจริงก็คือตอนเนี้ยถ้าเราถามเด็กเมื่อกี้ที่ถามคุณแอดว่าเด็กจะเข้าใจไหมล่ะนี่พระองค์แทนที่จะบอกว่านี่ยกบาลีมาทั้งยวงนี่
ครับ อืม
พระองค์ก็บอกว่าพุทธศาสนาก็คือไม่มีอะไรมากกว่า ในพูดถึงเรื่องของความจริง ความดีความงามและนั่นก็คือพุทธศาสนา
อืม
แต่นี้เราจะเข้าใจพุทธศาสนาในรูปแบบของความจริงความดีความงามอย่างไรเล่า
เจ้าค่ะ
นี่พระองค์ก็อธิบายไว้ชัดเจน ซึ่งพระองค์ก็บอกว่า ธรรมะ ทุกข้อ ทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์
เป็นความจริงทั้งหมด
เป็นเรื่องความจริงทั้งหมด
ครับ
แต่ว่าความจริงที่เราพูดนั้นไม่ใช่ความจริงตามความรู้สึกหรือว่าความจริงตามที่เราถูกสอน
อืม
เพราะว่าบางทีในความจริงเองนั้นมันถูกป้ายสีไว้
ครับ
ไม่ใช่ความจริงแบบนั้น
ทำให้เราไม่เห็น
ทำให้เราเห็นว่าเป็นจริง
อืม
หรือว่าอาจจะ
จริงอีกแบบหนึ่งไง
จริงจริงแบบจริงแบบหลอก
ครับ อืม
จริงหลอก
ฮะ
จริงมันจริงๆแต่ว่าอาจ
อืม
จริงเนี่ยจริง
จะไม่จริง
ครับ
<laughs> น้ำนี่จริง
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
น้ำนี่จริงแก้วนี่จริง
อ่า
แต่จริงหลอก
เพราะฉะนั้นความจริงตัวนี้ที่พระพุทธเจ้าสมเด็จสังฆราชบอกว่าให้เราลองย้อน ดูในสิ่งที่เราได้ยินมา อย่างเช่นพระองค์ยกตัวอย่างไว้ง่ายๆว่า ให้ลองนึกดูซิว่า ธรรมะมีอุปการะมากมีสองข้อ สติกับสัมปชัญญะ
ครับ
ฟังดู ก็ไม่น่ามีอะไรจะต้องเถียงแต่พระองค์บอกว่าให้ลองย้อนเข้าไปดูอีกสิ
อืม
มันอุปการะยังไง
เจ้าค่ะ
อืม
ไอ้การมีสติก็คือความจำสัมปชัญญะรู้ตัว ไอ้ความจำรู้ตัวความจำก็รู้ตัว แล้วบอกว่ามันจะมีอุปการะยังไง พระองค์ก็บอกว่าให้สอบถามดูสิ แล้วก็สอบถามตัวเองดูสิว่ามันเป็นอุปการะไหม อยู่ดีๆเนี่ยเรามองเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งเอาเห็นถ้วยตรงนี้ มีสติและความจำว่ามีถ้วยแล้ว แต่บางทีนี่พูดไปพูดมา มันพาไปออก action มากไป
ครับ
ความเป็นพระสำรวมหายไปเอามือไปปัด
อืม บาดโดนถ้วย
วุ่นวายละ
ครับ
สัมปชัญญะหาย
อืม
แต่เนี้ยในงานที่จะเข้าใจทำความเข้าใจตัวเนี้ย ก็ดูซิว่ามันอุปการะจริงๆไหมล่ะในชีวิตของความเป็นอยู่ในชีวิตของเราในทุกเสี้ยววินาทีนั้นน่ะ
อืม อื
สติสัมปชัญญะ
ม
มันช่วยอะไรกับเรา
ครับ
งดงามมากนะ
เข้าใจชัดเจน
ธรรมวิจยะ
ฮะ
งาม
เพราะนั้นมันเป็นความจริง
ครับ
มันเป็นความจริงไม่ใช่จริงเพราะคนบอกเพราะว่าจริงเพราะด้วยตัวของมันเอง
ครับ เพราะจริงเพราะจริงจริง
จริงจริงจริง
เป็นอริยสัจจะ
จริงจริงจริง เป็นอริยสัจจะ
ๆครับ
แต่ที่สำคัญคือเราวิจัยไม่เป็น
ครับ
เราด้านไป
อืม
เราทื่อไปแล้วก็โอเคสติสัมปชัญญะ
ครับ
แต่นี่เมื่อจริงๆแล้วเนี่ยแต่นี้พระองค์ก็บอกว่าธรรมะพวกนี้
ทำนะ
มันไม่ใช่เฉพาะจริงอย่างเดียว แต่มันเป็นความดีด้วยมันดี
ดีด้วย
ครับ
ด้วยดียังไงอ่ะ แต่นี้เวลาพูดถึงดีเนี่ยมันลำบาก
อืม
มันดีของใคร
ใช่ดีของใคร standard ของความดีคืออะไร
นะคะดีของใคร
อาตมานี่เคยเถียงกับนักศาสนาอื่นๆเรื่องนี้เยอะ ในเรื่องของความดีนี่หาข้อยุติไม่ได้
ครับ
แต่ว่าในพุทธศาสนานั้น มันดีเพราะอะไร ก็ลองดูสิพระองค์ก็เลยบอกว่า มันดีหรือไม่ดีลองเมื่อกี้ความจริงเมื่อกี้ลองมาปฏิบัติดูสิ ไอ้ความจริงเมื่อกี้ ไม่ว่าจะเป็นธรรมะข้อไหนก็แล้วแต่ที่เป็นจริงแท้ๆนี่ ลองเอามาให้เป็นรูปธรรมลองเอามาให้มันสามารถที่จะสะท้อนออกมาในชีวิตจริงสิมันดีไหมล่ะ
ดีฮะ อืม
มันช่วยเราไหมล่ะ
ครับ
สติสัมปชัญญะอย่างตัวอย่างง่ายๆเนี่ยช่วยเราไหมล่ะ
อืม
มันก็คือความดีในแง่ของตรงนั้นความดีที่ทำให้เกิดสัปปายะทั้งกายและใจ
ครับ
ไม่ใช่ดีตามคนนั้นคนนี้
อืม
ดีตามความเป็นจริง
ครับ
ดีแบบดีจริงๆดีตามของจริง
ครับ อืม
ไม่ใช่ดีในลักษณะเปรียบเทียบ
ครับ
ว่าดีของใคร
แต่นี่เข้ามาอีกช็อตหนึ่ง เพราะเวลาเราน้อย
ครับ
จากดีนี่มาเป็นเรื่องของจริงเรื่องของ
งามใช่ไหม
งาม
งาม แต่เนี้ยงามเนี่ยเมื่อเราปฏิบัติตามธรรมะขอเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นศีลไม่ว่าจะเป็นสมาธิไม่ว่าจะเป็นสติไม่ว่าจะเป็นสัมปชัญญะเกิดอะไรขึ้น ชีวิตเราเรียบร้อยไหมตอนนี้
อื
ความงามคืออะไรพวกเราเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยคุณแอดเนี่ยวันวันหนึ่งเสียเงินเท่าไหร่ในการที่จะตกแต่งร่างกายให้มันดู present ได้ดี
เขาทำให้
หรือว่าคุณสุภาพสตรีทั้งหลายเนี่ยมันทุ่มเทอยู่วันหนึ่งวันหนึ่งเท่าไหร่บางทีนี่เห็นบางคนนี่เห็นแล้วก็เนี่ยเงินเดือนเนี่ยได้วางเงินเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยบางทีก็เนี่ยโรงพยาบาลอะไรสักอะไรอันนึงก็เอาไปกินหมด
ครับ ฮะ <laughs> ฮะ
ในแง่ของการตกแต่ง
ครับ
ในแง่ของความสวยงามเพราะว่ามันก็จะติดความสวยงาม
อืม
งามคือตรงนั้นแต่ว่างามตรงนั้นอีกความหมายในภาษาไทยอีกอันหนึ่งก็คือความเรียบร้อย
ครับ อืม
ความเรียบร้อยทางกายและใจ
ครับ
นี่ก็คือปริยัติปฏิบัติปฏิเวทครบอยู่ในตัว
อืมฮะ
สามคำนี้
ครับ
<laughs> ถึงได้บอกว่างดงามความจริงความดีความงาม
ความจริง ความดีความงามครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจพุทธศาสนาถ้าเราเข้าใจธรรมะข้อใดข้อหนึ่งก็แล้วแต่นี่
ครับ
เราก็สามารถจะเห็นว่าธรรมะข้อนั้นมันเป็นเรื่องของสัจธรรมมันเป็นเรื่องของความจริงไอ้ความจริงนั้นมันจริงเพราะมันปฏิบัติได้
ครับ
เมื่อปฏิบัติแล้ว ผู้ปฏิบัติได้ประโยชน์ทันทีก็คือความเรียบร้อย ความเรียบร้อยในแง่ของกายศีลมันจะเกิดขึ้นทันที
ครับ
ความเรียบร้อยทางใจสมาธิเกิดขึ้นทันที เวลาที่สมาธิเกิดขึ้นในการที่จะตอบสนองผู้คนในสังคมมันก็งามทันทีทุกคนก็บอกว่าโอ้ยคนนี้มันความประพฤติงามเหลือเกินไอ้คนนี้ดีเหลือเกิน
ครับ อืม อืม
มันก็เกิดขึ้นทันทีและนั่นก็
แต่มันเป็นผลที่เกิดจากการที่เราปฏิบัติครับ
เจนพร เจนพร มันก็คือในเรื่องของพุทธศาสนาทั้งหมดคำสอนพุทธศาสนาก็เลยทรงสรุปง่ายๆว่า
อืม
มันไม่ใช่อะไรอื่น
ครับ
นอกเสียจากในเรื่องของความจริงความดีความงาม
ครับสาธุ
ใช่ก็ต้องสรุปว่าพระพุทธศาสนาจึงท้าให้มาลองดู
ฮ่า ครับ
เพราะว่ามัน พูดในเรื่องไม่ใช่มันพระพุทธเจ้าท่านทรงสอนในเรื่องของความจริงเพราะฉะนั้นท่านก็ท้าหมดเลย
ครับ อืม
ท้าสัตว์โลกทั้งหมด
ครับ
รวมทั้งมารพรหมเทวดาด้วยให้มาดูด้วยตัวเองก็เพราะอย่างนี้นี่เองเพราะว่า
ครับ อืม
เริ่มต้นจากความจริง ที่จริงจริงๆนะคะ
ครับ
พี่อาร์ตเวลาวันนี้หมดแล้ว
ใช่ฮะเวลาหมดแล้วครับแต่สัปดาห์หน้าผู้ชมติดตามกันต่อนะครับ
ค่ะ
ปีนี้เป็นปีสำคัญฉลองพระชันษา100 ปีสมเด็จพระสังฆราชยังมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับพระองค์ท่านรวมถึงกิจกรรมที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนต้นรายการนะครับจะมีทั้งปีแต่จะมีเป็นช่วงๆช่วงไหนท่านจะได้เข้าร่วมแล้วก็ติดตามได้ติดตามในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์พระดร.นิวธรรมสากิโยสักยะครับนมัสการครับ
อำนวยพร
นมัสการ
ครับและลาไปพร้อมกันตรงนี้นะครับพบกับ Neepandin ในวันพุธเจเวลาสุขได้ใหม่คุณไก่เจสุภาเบญทองหล่อและผมชัยวัฒน์อนุกุลชัยสวัสดีครับ